สวัสดีครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 12-18 ธันวาคม 2564 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาววันพุธกับชาววันพฤหัสบดีกันนะครับ วันนี้คลิปนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะครับผมพอดีว่าเมื่อเช้าก็ส่งแรงเชียร์ให้กับน้องแอนชิลีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผม ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ชาวไทยก็รอมง 3 กันอยู่นะครับ มาก่อนที่จะมง 3 ตอนนี้เรามาดูมงของพวกเราก่อนว่า ชาววันพุธชาววันพฤหัสจะมงในเรื่องอะไรบ้าง เรามาตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันพุธนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมกันครับ สื่อมาที่มือผม นะมาดูซิว่าชาววันพุธเป็นยังไง ชาววันพุธช่วงนี้เหมือนมีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจแบกภาระความรับผิดชอบหลายๆเรื่องหอบอยู่คนเดียวอ่ะลุยเข้าไปมีโครงการที่อยากจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็ เนี่ย ไพ่ใบนี้ได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายมันจะได้ใช้คำนี้เลย นะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune หมายถึงว่า เกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรจะเกี่ยวข้องนะ ไม่ว่าคนจะกู้บ้านหรือทำเกี่ยวกับรถใหม่หรือจะอะไรยังไงนะชาววันพุธสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดในเรื่องลักษณะนี้ละกันแต่ได้อะไรแบบฉิวเฉียดนะ ทุกเรื่องเลย คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายจะได้ นะทีนี้มาดูชาววันพฤหัสบดี ดูซิเป็นไงบ้างตั้งจิตนะครับ ชาววันพฤหัสบดีอ่ะ มันมีเรื่องหนักใจกังวลใจอุปสรรคก็เยอะนิดหนึ่งนะเหมือนไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เลยสไตล์เหมือนเซลล์เหมือนกันนะหรือคุณต้อง move ในการทำงาน ใจอยากจะหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงินแต่คุณจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะมีข่าวดีอย่างแน่นอนเลย แล้วไพ่ The World หมายถึงว่าได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างด้วยนะแล้วไพ่ใบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง The High Priestess แต่ถ้าความรักให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้หรือคนที่โสดอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วแล้วก็ได้นะอันนี้คือหลักๆของชาววันพฤหัสแต่ทุกอย่างจะมีข่าวดีนะชาววันพฤหัสขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจ TikTok IG Dr.Thames Tarot Card นะครับติดตามกันด้วยนะครับมีดวงรายสัปดาห์แล้วก็รายการ 12 ราศีด้วยเช่นกัน